ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะครับ ครับพ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ 16 อาจารย์ดังพี่น้อง ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 23 กรกฎาคม 68 ลาวพัฒนาออก 570 440 เลขล่างก็ออก 04เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมามันส้นกันหลายโตเนาะพี่น้องเนาะ ส้นกัน4โต ครับพอเตรียมจับคู่ก็ได้หลุดไปนะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็มี4ครับมันก็เป็น4004ซะ ครับเนาะพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายได้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มเริ่มจาก แม่ยายนงนะพี่น้องเด้อ ครับแม่ยายนงบนล่างวิ่งรูด5กับ4เน้นที่5พี่น้อง5กับ4ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่วาปีได้พี่น้องเด้อนี่งวดแรกนะครับเนาะปู่วาปี บนล่างวิ่งรูด6กับ9เน้นที่6พี่น้อง6กับ9ครับ ครับจับหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่วาปีปทุวาปีเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง ครับปู่07บนล่างวิ่งรูด5กับ6เน้นที่5พี่น้อง5กับ6ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด3กับ4เน้นที่3พี่น้อง3กับ4 ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ แม่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับแม่น้อยบนล่างวิ่งลูด1กับ2พี่น้อง1กับ2ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด4กับ6เน้นที่6พี่น้อง4กับ6ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอน ระยองนะพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด5กับ7นะครับ5กับ7ครับเลขบอลหลายหางพี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูด5กับ6พี่น้อง5กับ6ครับ51 52 61 62ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ลุงส่งได้พี่น้องเด้อ ลุงส่งบนล่างวิ่งโลด5กับ2พี่น้อง5กับ2ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อลุงส่งเนาะครับเนาะขอให้เข้าปังๆนะครับ ไปต่อครับผม พ่อฉลองนะพี่น้องเด้อ พ่อฉลองสองงวดได้พี่น้องเด้อเขามาติดๆนะครับ บนล่างวิ่งลูด8กับ7เน้นที่8พี่น้อง8กับ7 7 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้อง เซียนหยวนงวดที่ผ่านมาเขาตะเลกวิ่งนะพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด0กับ6นะครับ0กับ6ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่คนสารคามพี่น้อง คนสารคามบนล่างวิ่งลูด6ตัวเดียวพี่น้อง ครับ6ตัวเดียว ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อคนสารคามเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูคำชนพี่น้องเรียกหน่อยหางนะพี่น้องเด้อเข่างวดที่ผ่านมา บนล่างวิ่งลูด8กับ0พี่น้อง8กับ0 0 8นะครับ80 84 85พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูคำชนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ่งพี่น้องพ่อเซียนเพ่งงวดที่ผ่านมากับเข่า40ตรงๆนะพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด8กับ4ครับ8กับ4 4 8นะครับ84 85 42นะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ่งเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับเขาได้พี่น้องเด้อบนล่างวิ่งลูด5กับ6เน้นที่6พี่น้อง5กับ6 ครับ โอ้5 กับ 6มาแห้ง แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะคอยเข้าคอยปังนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อคือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มกับบนล่างวิ่งลูด6 กับ 8เน้นที่6เด้อพี่น้องเด้อ6 กับ 8เน้นที่6 6 8นะครับ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันได้พี่น้องเด้อ16อาจารย์ดังนะครับ0 1 2คะแนน1 1คะแนน2 2คะแนน3 1คะแนน4 4คะแนน5 6คะแนน6 8คะแนน7 2คะแนน8 4คะแนน9 1คะแนนพี่น้อง เด่นที่6เนาะพี่น้อง รอง5ได้พี่น้องเด้อ ครับ ครับตามนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า4กับ8ได้พี่น้องเด้อลองลงมาอีก นะครับพอเตรียมจะบ่จับโคยได้มือนี้นะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมก็ให้เข้าก็ให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ พ้อกับพ่อแต้มอีกมื้อแลง หลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม